Hello, welcome back to my channel. Today I'm going to show you how to make homemade jam and scones. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเจมี่ค่ะ วันนี้เจมี่จะมาสาธิตวิธีการทำแยมแล้วก็สโคนค่ะ To make strawberry jam at home is so easy. Just dice the strawberries, put them in a pot, add sugar, citric acid or lemon juice, and cook until the strawberry jam thickens at medium heat. ทำแยมสตรอเบอรี่เองที่บ้านง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แค่หั่นสตรอเบอรี่ใส่ลงในหม้อ ใส่น้ำตาล citric acid หรือน้ำเลมอนนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟกลางค่ะ When you reach the right consistency, pour into jars and allow to cool to room temperature. Cover and refrigerate. เมื่อเคี่ยวจนได้ที่แล้ว ก็นำแยมใส่ขวด แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นลงก่อนนะคะ ก่อนจะนำไปใส่ตู้เย็นค่ะ Now it's time to prepare scones. ได้เวลาทำสโคนแล้วค่ะ Combine flour, sugar, baking powder, and salt into a mixing bowl. ผสมแป้ง น้ำตาล ผงฟู และเกลือให้เข้ากันค่ะ Add the butter, then rub it with your fingers. ใส่เนยและนวดให้เข้ากันค่ะ Rub in until butter is well incorporated into the flour. It should have a sandy texture. นวดจนเนยกับแป้งเข้ากันดีนะคะ มันควรจะมีลักษณะคล้ายๆกับเนื้อทรายค่ะ Now add milk, vanilla extract, yogurt, and knead the dough until combined. จากนั้นก็ใส่นม วานิลาสกัด โยเกิร์ต และนวดให้เข้ากันค่ะ You can also use food processor, but it often overworks the scone dough, so be careful with it. จะใช้เครื่องทำเค้กก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะแรงไปสำหรับเนื้อโดของสโคนค่ะ ยังไงก็ระวังด้วยแล้วกันนะคะ If you want to make fruit scones, divide the dough and add sultana. ถ้าอยากทำสโคนผลไม้ด้วยนะคะ ก็ให้เอาโดที่ทำไว้แล้วเนี่ยมาแบ่งครึ่ง จากนั้นก็ใส่ลูกเกดลงไปแล้วก็นวดให้เข้ากันให้ดีอีกครั้งค่ะ Lightly flour the working surface and the dough. Then knead it until it's smoothed out just a few times. Roll the dough about 2 to 3 centimeters thick. Then cut them into shapes. โรยแป้งลงบนพื้นที่ที่จะใช้นวดและบนแป้งโด ใช้ไม้กลึงกลึงแป้งโดให้หนาประมาณ 2-3 เซนติเมตร แล้วตัดให้เป็นรูปร่างค่ะ In the meantime, preheat the oven at 200 degrees Celsius before baking the scones. เตรียมอุ่นเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส ก่อนนำสโคนเข้าเตาอบค่ะ For egg wash, mix up egg and milk. ไข่ที่ใช้ทาหน้าก็ใช้ไข่ไก่ผสมกับนมนะคะ Brush scones with egg wash before putting them in the preheated oven and bake for about 12 minutes. ทาหน้าสโคนด้วยไข่ผสมนม ซึ่งเจมี่มีมือเล็กๆมาเป็นผู้ช่วยในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ น้องเก่งมากเลย เมื่อทาเสร็จแล้วก็ค่อยใส่สโคนเข้าไปในเตาอบที่อุ่นเตรียมไว้ แล้วอบประมาณ 12 นาทีค่ะ Smells so good. กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อยากให้ได้กลิ่นจังเลย Enjoy your scones with clotted cream and your homemade jam. Thanks for watching. รับประทานสโคนกับ clotted cream และแยมให้อร่อยนะคะ ขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ